กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page Instagram และโลกโซเชียลอื่นๆท่านผู้ฟังที่เคารพครับเมื่อค่ำคืนนี้ผมดูภาพยนตร์สองเรื่อง คือเรื่อง The Fugitive กับเรื่อง Peppermint ก็เป็นเรื่องของการทวงธรรมในกระบวนการยุติธรรม เรื่องแรกตำรวจอัยการก็จับคนผิดไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนั้นผู้บริสุทธิ์คือผู้ที่เป็นเป้าหมายของกระบวนการยุติธรรม ได้ผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมที่เป็นคนดีหาหลักหาฐานในที่สุดก็ให้ความยุติธรรม พบคนร้ายตัวจริงได้ เรื่องที่สองผู้พิพากษาชั่วทุจริตบนบัลลังก์ศาลภายใต้ขบวนการพวกค้ายาเสพติดมาเฟียใหญ่ของประเทศที่สามารถซื้อตุลาการอัยการทนายความตำรวจได้หมดแม่ของลูกคนหนึ่งที่เห็นชัดเจนว่าเขาเห็นผู้ร้ายฆ่าผัวฆ่าลูกเขามีรอยสักชัดสุดที่จะชัดแต่ว่าเขาถูกตีสลบอยู่ในขณะที่เขากำลังจะวิ่งไปช่วยลูกและสามีแล้วแถมถูกยิงเข้ากระบาลไปส่วนหนึ่งด้วยเป็นช่องทางให้ทนายชั่วจันทบุรี <laughs> หารูหาโวหาช่องบอกศาลว่าการชี้ของผู้ที่ประสงค์จะให้ความยุติธรรมแก่ลูกผัวนั้นเกิดจากยาสามชนิดในที่สุดผู้พิพากษาก็พิพากษายกฟ้องไม่ต้องสอบคดีต่อไปเพราะเชื่อได้ว่าสิ่งที่ทนายความและอัยการเอามาแสดงในศาลนั้นเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมเองก็ไม่รู้จะเป็น The Fugitive หรือ Peppermint แต่ว่าผมนั้นก็เป็นพยานศาลเพื่อที่จะช่วยประชาชนจากกระบวนการโสนทุจริตของเจ้าพนักงานที่ดินเขตบางเขนชื่อนายเจียมศรีสุขใสและคณะได้ทำการออกโฉนดใหม่มาเลยครับท่านที่เคารพครับอ้างว่าโฉนดเก่านั้นผุพังหนูกินแล้วในที่สุดฝ่ายชาวบ้านเขาก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครเห็นว่าผมนั้นเป็นเพื่อนกับประธานศาลฎีกานายสไลเกตวัฒนพันธ์ก็ยกขยงมาร้องห่มร้องไห้ โดยมีทนายความและอัยการพามาบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็นอดีตนายอำเภอ อดีตผู้ลงนามเอกสารสิทธิ์นสสามกทั้งแบ่งแยกทั้งตัวจริงและ ใบแทนที่ชำรุดจากไฟไหม้ สูญหาย ควรที่จะไปให้การช่วยเขาหน่อยเพราะว่าโฉนดดังกล่าวที่นายเจียมศรีสุขใสเจ้าพนักงานที่ดินเขตบางเขนออกมา มันน่าจะมีความไม่ชอบมาพากล ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพเขาเรียกว่าโฉนดที่ดินฉบับนี้ได้ทำ โดยพระบรมราชานุญาตในพระบาทสมเด็จ พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย สมัยก่อนโฉนดเขาเป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีกันตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย หกสิบห้า หกสิบสอง นี่ครับ ก็จะมี ผู้รับโอน โฉนดใหม่ ผู้โอนแล้วก็เจ้าพนักงานลงนามเขาจะมีกันอย่างนี้ เชื่อไหมครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมเองก็ไปให้การสั้นๆต่อศาลว่า โฉนดที่ออกมาใหม่แทนฉบับที่ชำรุดสูญหาย จะต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบหนึ่งใบแจ้งความตำรวจว่าฉบับเก่าสูญหาย ถ้าสูญหายทั้งสองฉบับแน่นอนก็ต้องมีฉบับ ประจำเจ้าพนักงานที่ดินเขตบางเขน ผมก็ให้การว่าการที่โฉนดใหม่จะออกมานั้นต้องเขียนว่า ใบแทนฉบับเก่าที่สูญหายใบแทนฉบับเก่าที่ชำรุด ข้าแต่ศาลที่เคารพผมเป็นอดีตนายอำเภอซึ่งลงนามมากมายแล้วข้าแต่ศาลที่เคารพ โฉนดเก่านี่นะครับถ้าสูญหายชำรุดออกใหม่นี่มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วเป็นใบเล็กๆสวยงามเรียกนสสี่งอ ข้างๆต้องประทับตราสีแดงไว้ เรียกว่าใบแทนฉบับที่สูญหายใบแทนฉบับที่ชำรุดไม่ใช่เฉพาะโฉนดหรอกครับศาลที่เคารพนสสามกก็เช่นเดียวกัน นายอำเภอเป็นผู้ลงนามครับ ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นบอกว่าแม้ในทางสืบเชื่อได้ว่านายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณเป็นอดีตนายอำเภอผู้ลงนามเป็นอดีตประธานตรวจสอบการบุกรุกที่ดินของรัฐโดยผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งแล้วก็มาอยู่ในทางการเมืองก็เป็นประธานกรรมการรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเลขานุการติดตาม การปฏิบัติราชการของกระทรวงมหาดไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยศาลรู้ดีหมดครับศาลมีนบุรีผมก็นำความเรื่องนี้ร้องเรียนไปยังประธานศาลฎีกา ว่าศาลได้หมิ่นประมาทผมสั้นๆว่าแต่ไม่สามารถรับฟังพยานที่ชื่อนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณได้เพราะไม่เคยรับราชการกรมที่ดิน ไหมล่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นหนังเรื่อง Peppermint กับหนังเรื่อง The Fugitive นี่มันก็เป็นบทเรียนที่ผมดูและผมมีความสุข ว่าไอ้ประเทศนี้ที่เกิดที่ยิงกันที่ศาลจันทบุรีโดยพลตำรวจตรีนั้นมันก็แน่นอนคนที่เขาเสียหายต้องอัดอั้นตันอุรา ผมก็แถลงกับเพื่อนๆผมหลายคนบอกว่าการที่ประธานศาลฎีกาบอกว่าได้ส่งไปยังคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมแล้วเป็นดุลพินิจที่ผู้พิพากษาจะเชื่อว่าใครควรรับฟังและใครไม่ควรรับฟังก็ได้ ผมก็จึงบอกว่าโฉนดดังกล่าวที่โกงมาเช่นนั้นย่อมจะต้องมีการฆ่าควันกันแบบเดอะเปปเปอร์มินแน่นอนใครจะรับผิดชอบ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องแรก และสังคมนี้มันก็ไม่มีใครที่จะมาเห็นดีเห็นงามกับผมหรอกครับทั้งๆที่ผมก็พยายามที่จะเอาหลักฐานเอกสารมาสู้ว่า สั้นๆเนี่ย ถ้าโฉนดฉบับเก่าไม่มีเหลืออยู่เลยที่เจ้าพนักงานที่ดินเขตบางเขนแล้วไอ้เจ้าหน้าที่มันลอกมาได้ยังไงว่า เจ้าพนักงานที่ดินลงนามลงวันที่ประทับนี่นะครับตั้งแต่สองสี่เก้าสองสองสี่อะไรต่ออะไรเนี่ยมันอ่านจากไหนแหมลายมือสวยเลยเขียนชัดเจนก็แสดงว่ามันทุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันอ่านออกแล้วมันฉีกทิ้งเสียฉบับเก่าเนื่องจากไม่ใช่เป็นชื่อ ของเจ้าของโฉนดใหม่ที่สมคบคิดกันทำโดยลูกหลานในเจ้าพนักงานที่ดินเขตบางเขน แพ้ครับ เมื่อศาลฎีกาไม่รับฎีกาก็เป็นอันว่าศาลอุทธรณ์สิ้นสุด อันนี้ก็เรื่องแรก ไม่มีไอ้พวกที่จะล้มเจ้ามือมาช่วยผมสักคน <laughs> นี่เรื่องที่หนึ่งว่าประเทศนี้มันยากครับท่านที่เคารพ คิดแต่จะพังภูเขาธนาวสีกับจอบแต่เรื่องสำคัญเหล่านี้เป็นเรื่องของหางเครื่องเรื่องกิ่งไม้ ใบไม้ รากไม้ไม่คิดอะไร เรื่องที่สองครับท่านผู้ฟังที่เคารพมาตราร้อย แปดสิบห้าและมาตราสองร้อย เจ็ดสิบเก้า ไม่ต้องมีอะไรมากแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพอ่านให้ฟังเลยดีกว่านี่ก็เรียกบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ มาตราสุดท้ายคือมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบรรดาประกาศคำสั่งและการกระทำของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ก่อนหรือหลังหรือต่อไป ถือว่าเป็นการชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกรณีดังกล่าวให้ถือว่าการนั้นเป็นการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้และกฎหมายผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมไม่อ่านทั้งหมดครับ แต่ผมยกเพื่อที่จะบอกว่า ไอ้พวกที่บอกว่าเป็นนักประชาธิปไตยเป็นนักสู้ ไม่คิดเถียงอะไรกับเขาเลย แล้วก็บอกว่าชอบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆที่ หัวหน้าคสช.ทำ หัวหน้าคสช.ชื่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รองหัวหน้าคสช.คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อย่าทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมายเลย ผมนี่เป็นคนช่างเถียง ใครบอก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมมุติพลเอกประวิตรจันทร์โอชาสมมุติ เป็นคสช.อยู่ ในช่วง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนการตั้งนายกรัฐมนตรี ไปฆ่าเก๊กของนายเทพแขนคอกตาย เพราะว่าตัวเองก็ได้ เคลมมาแล้ว ถามว่าคสช.จะต้อง ได้รับการยกตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือไม่ ผมนี่เป็นคนชอบเถียงชอบค้น การที่นายกล้ายิงดาบตำรวจเก๋าถึงแก่ความตายเพราะดาบตำรวจเก๋ากับพวกร่วมกันจับนางก้อนภรรยาของนายกล้านั้น แม้จะฆ่าขณะที่ดาบตำรวจเก๋าเดินเที่ยวอยู่กับกิ๊ก แต่ก็เป็นความผิดฐานฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งได้กระทำการตามหน้าที่ เป็นการกระทำต่อเจ้าพนักงานที่กระทำตามหน้าที่ ขณะที่นายดาบเก๋าเดินอยู่กับกิ๊กนายกล้าสามีของนางก้อนพบดาบตำรวจเก๋าโดยบังเอิญจึงใช้ปืนยิงดาบตำรวจเก๋าถึงแก่ความตายเพราะแค้นที่จับภรรยาตน ให้วินิจฉัยว่านายเก่งและนายกล้ามีความผิดต่อชีวิตหรือไม่ ศาลฎีกาที่ หนึ่งสองสามแปดทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ยี่สิบห้า วินิจฉัยแล้ว ฆ่าคนตายโดยเจตนา ฆ่าเจ้าพนักงาน ในขณะปฏิบัติหน้าที่ เนี่ยครับตำรวจนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและต่อเนื่องกัน ถามว่าถ้าหัวหน้าคสช.ที่มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไปมีพฤติกรรมเช่นนั้น จากนายดาบตำรวจเก๋าเป็นนายเทพแขนคอก ถูกหัวหน้าคสช.หรือรองหัวหน้าคสช.โกรธ เอาปืนยิงกระบาลนายเทพแขนคอกตายคาที่ ภัตตาคารต้นไทร ถามว่าคสช.ได้รับการยกเว้นไหม ไอ้พวกนักกฎหมายทั้งหลายที่มาเถียงกับผมมันก็เงียบปิดปากหมด ผมก็เลยขี้เกียจรำคาญฟันธงเปรี้ยงตราบใดที่มีกฎหมายบัญญัติว่ามีความผิด อาจารย์ปรีดีเกษมทรัพย์ ถือว่าการกระทำนั้นต้องมีความผิดตามโทษที่กฎหมายกำหนด ถ้ากฎหมายไม่มีว่าการชำเราวัวเป็นความผิด ก็ถือว่าผู้ชำเราวัวไม่มีความผิด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยุดแสงอุทัยนี่มันง่ายๆเพราะฉะนั้นการที่คณะรัฐประหารเกิดขึ้น แล้วก็มีการใช้พระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อหนึ่งล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญสองล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญหรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรือสามแบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจการปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักรผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ยกเลิกแล้วยังครับพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มีตรงไหนไหมครับ ให้ยกเลิก พระราชบัญญัติหรืองดใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ไม่มีครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องถูกจับโดย ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะตำรวจ สี่แสน คน อายุความยังไม่หมด นี่คือหลักกฎหมาย และหลักการเมืองการปกครองสวัสดีครับ